โห สวัสดีค่ะ ดีใจมาก Honey Mushroom เกิดมาแล้ว แวะมาดู แวะมาดู แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะ เยอะนะเนี่ย เก็บละ ต้องเก็บ นี่ โห สวยมาก สวยมาก ดึงหลุดออกมาเลย เหยียบก็มี เพราะว่าใบไม้คุมอยู่สูง เก็บเป็นบางดอก สวย ดีนะที่มาทัน ไม่งั้นแล้วจะมาเจอเขาแก่แล้วเสียดาย อ๋อ ดอกอ่อน เก็บดอกกลาง โอ้ สวยมาก อืม นี่ค่ะ มียุงแล้วด้วย เก็บกลุ่มนี้ นี่ นี่เขา เขาบานแล้วค่ะ เนี่ย บานแล้ว นี่ โห ยุงมา ยุงมาพร้อมกับ Honey Mushroom โห ยุง โอ้ย อันนี้ทิ้งไว้ กลุ่มนั้น นี่พี่ใหญ่ เก็บพี่ใหญ่ นี่ กระจาย เห็นไหมกระจายแบบนี้แหละ นู่นอีกกลุ่มหนึ่ง นี่แหละ มองเห็น ตรงเนี้ย ถึงถึงได้รู้ว่า Honey Mushroom เกิดมาแล้วค่ะ มองเห็นตรงนี้ก่อน ก็มี ดอกหนึ่งไหนดูก่อนนี้สิ ก่อนนี้อย่าเก็บเขาเลย นี่ ดอกเล็กๆ นู่นอีก โอ้ เห็ด วันนี้จะเดินไปอีกหลายจุด ก็เลยไม่ได้เก็บไปนะคะ นี่เป็นเห็ดเห็ดผึ้งเหลือง ยังแข็งปังปักปักปัก ออกมาเยอะๆนะ นี่แห้งไปแล้ว ตาไม่ดีเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะคะ สีจะคล้ายๆใบไม้แห้ง นี่ เจออีกแล้ว กวางเขาจะกินเนี่ย ดอกอ่อนๆเนี่ย กวางจะกิน เอ้ยงัดไม่ขึ้น ว้ายเสียงกบโดดน้ำอีก นี่ อันนี้กอ กอใหญ่ เข้าบานแล้ว เนี่ยค่ะ บานแล้ว นี่ ถ้ากวางจะกินน่ะจะกินแบบนี้ นี่ โอ้ นี่ค่ะ โอ้แต่ตรงนี้ แต่ถ้าจะเก็บก็เก็บได้ ต้องดึงเป็นกออ่ะ โอ้ย โอ้ย ดึงไม่ขึ้น นี่ ที่เกิดมาแล้ว แต่ที่จะเก็บ คือกอนี้จะงัดได้ไหมเออ งัดได้ค่ะ นี่ อันนี้เขายังเล็กเกิน ไว้เดี๋ยวมาดูค่ะ
นี่แหละ
ที่ถอนเมื่อกี้โห สวยจริงๆ ไม่ต้องตัดค่ะ เพราะว่าเห็ดยังอ่อนๆ แบบนี้ได้เลย ยังอ่อนกินได้ กินได้หมดเลยแบบนี้ค่ะ ต้องแยก ออกจาก ออก ถุงต่างหาก อ่อนมากเลยเนี่ยค่ะ เสียง เสียงถุง สวย นี่ เหมือน เหมือนเปลือกหอย ส่วนเนี้ย เดี๋ยวนะคะ เนี่ย ไม่รู้ ใครมาทำเขา เนี่ย จะเหมือนเนื้อไก่เนี่ย เมื่อก่อน ไม่รู้ใครมา มาตัดทิ้ง เมื่อก่อนเนี่ยจะ จะเรียกว่าเห็ดเนื้อไก่ต้ม เพราะว่าเขาจะเหมือนเนื้อไก่ เนี่ย เสียดายดูสิเนี่ยค่ะ มีคน เขาหลุดไปได้ยังไงหรือว่า หรือว่ากวางก็ไม่รู้ นี่ยังกินได้ นี่เก็บไป โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฉือนออกค่ะ นี่